Why Must Have สัปดาห์นี้นะฮะ ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการเรียกว่าใหม่แกะกล่องจากทางแสนสิรินะฮะ ที่นี่คือ Kawa Haus นะครับ โครงการที่อยู่ภายในอาณาจักรของแสนสิริทาวน์สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด หรือที่เรารู้จักกันว่า T เจ็ดสิบเจ็ด ครับ โครงการเนี่ยเป็นรูปแบบโครงการ Low Lifestyle Resort นะ รูปแบบโครงการเขามีความน่าสนใจมาก เพราะอยู่ติดคลองพระโขนงครับ ผมเห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะพาคุณผู้ชมเข้าไปพบกับความสวยงามของโครงการกันแล้วนะฮะเรียกว่าวันนี้ต้องตามผมไปทุกๆก้าวเลยครับ ตัวที่ตั้งโครงการเนี่ยเรียกว่าอยู่ในซอยอ่อนนุชนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะฮะทำเลแถวๆนี้ของกินเรียกว่าไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่ว่าสตรีทฟู้ดจนถึงร้านอาหารดีๆเนี่ยมีให้เลือกมากมายแหล่งช้อปปิ้ง แหล่งซื้อของการใช้ชีวิตประจำวันก็ใกล้บิ๊กซีใกล้โลตัสอ่อนนุชรวมถึงเซนจูรี่ที่อยู่ตรงปากซอยอ่อนนุชนี่อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกครับ ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส และเขามียังมี shuttle service จากตัวโครงการเนี่ยไปถึงรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุชแล้วก็ บี ที เอส พระโขนงให้เลือกอีกด้วยนะครับ สำหรับโครงการ Kawa Haus เนี่ยเรียกว่าเป็นคอนโดมิเนียมตัวล่าสุดนะจากแบรนด์ HAUS ซึ่งเขาเนี่ยพัฒนาคอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ทนะฮะอย่างภายใน T เจ็ดสิบเจ็ด เองเนี่ยก็จะมีทั้ง Hasu House แล้วก็ Mori House ด้วยกันนะฮะสำหรับ Kawa Haus เนี่ยคำว่าคาวะเนี่ยมันแปลว่าสายน้ำฮะแล้วก็แปลว่าทำให้ที่เนี่ยสะท้อนถึงภาพของโครงการที่อยู่ติดคลองพระโขนงครับเราสังเกตได้ว่าภายในตัวโครงการที่ดินประมาณสัก หก ไร่เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นเป็นทั้งหมด สาม อาคารนะยูนิตทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบหก ยูนิตนะครับแล้วก็มี Facility ที่น่าสนใจมากมายเลยขึ้นด้านบนเนี่ยก็จะมีส่วนของ Co-working Space และก็ Co-pantry อีกนะฮะเรียกว่าโครงการนี้มี Facility ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของหลายๆคนในครอบครัวเลยนะครับด้วยสไตล์การออกแบบของอาคารนะเราจะเห็นว่าตัว facade ของตัวอาคารเนี่ย ลักษณะของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับส่วนของไม้ไผ่ฮะถ้าเราสังเกตดีๆมันจะเหมือนไม้ไผ่แล้วเราก็ผ่าทำให้มีความมี curve อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะฮะสะท้อนถึงความร่มรื่นแล้วก็ความเป็นคอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ทได้อย่างชัดเจนเลยครับ เรียกว่าพื้นที่ส่วนกลางเขาเยอะมากจริงๆฮะอย่างที่บอกฮะนี่คือคอนโดสไตล์รีสอร์ทนะครับความร่มรื่นของโครงการเนี่ยเห็นได้เลยว่าต้นไม้เนี่ยเยอะมากๆฮะตรงนี้คือส่วนที่เราเดินขึ้นมาจากสวนหย่อมที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะนี่เดินขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้คือบริเวณชั้นสองแล้วฮะตรงนี้คือส่วนที่เขาเรียกว่า Green Deck ครับเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อจากข้างล่างขึ้นมาสู่ชั้นสองตรงนี้ด้านหน้าผมนะฮะตรงนั้นเป็น แสนสิริ Backyard ครับ พื้นที่ที่เขาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวนะทำให้ลูกบ้านที่อยู่ในเนี่ยมาเก็บผักตรงนี้ไปใช้ได้นะประกอบอาหารได้เลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะฮะจะเป็นส่วนของ Co-working Space และ Co-Pantry มีความน่าสนใจมากฮะแล้วก็สวยมากๆด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับ และนี่นะครับคือพื้นที่ของส่วนที่เป็น Co-working Space ครับ โครงการเนี่ยมียูนิตทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบหก ยูนิตนะฮะ แต่ว่า Co-working Space เนี่ยผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ารองรับการนั่งทำงานได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ อย่างโต๊ะตัวนี้เองเนี่ยมันเป็นเคาน์เตอร์ยาวนะฮะ อันนี้โอ้โหเป็นเคาน์เตอร์ลายหินด้วยนะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าเรามองออกไปด้านนอกเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น vertical garden wall ที่เรียกว่านั่งทำงานไปมองพื้นที่สีเขียวเนี่ยช่วยพักสายตาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ และส่วนตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขายังมีเตรียมเรื่อง Wi-Fi Service ให้เราสามารถมานั่งทำงานได้อย่างสบายๆฮะ จะเป็นโซนที่เป็นสามารถนั่งทำงานรวมกัน หรือว่าเราจะแยกออกไปนั่งคุยเป็น station station เขาก็มีพื้นที่ที่รองรับทั้งพื้นที่รวมแล้วก็พื้นที่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเป็นพิเศษ ในการนั่งใช้สมาธิทำงาน ก็เตรียมไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็น co-working space ที่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะ เชื่อมต่อกับส่วนที่เป็น co-working space นะฮะ ด้านหน้าผมตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นส่วนที่ co-pantry นะฮะ และนี่คือห้อง Co-Pantry นะครับ นี่คือห้อง Co-Pantry ที่เราสามารถขอใช้งานผ่านนิติบุคคล ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยเรามีเพื่อนมาเยอะๆนะฮะ รู้สึกว่าอยากจะจัดปาร์ตี้เล็กๆเนี่ยสามารถจองขออนุญาตการใช้ห้อง Co-Pantry ผ่านนิติบุคคลนะ ซึ่งในห้องนี้เขาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้เลยฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะจัดปาร์ตี้ทำอาหารเล็กๆมีชุดเตาไฟฟ้าไว้ให้ใช้ด้วย ทานแล้วก็สามารถล้างที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ในส่วนของพื้นที่ในห้องนี้ฮะเขายังเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ เราอยากจะจัดเป็นปาร์ตี้ก็ขอใช้งานได้ มีลำโพงอะไรให้ใช้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ยังสามารถปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวเวลาเราจัดปาร์ตี้ใช่ไหม ถ้าเกิดคนที่นั่งอยู่ใน co-working space เอ้ยรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นเพื่อนเรา เราอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็สามารถปิด partition กั้นเฉพาะส่วนตรงนี้ให้เป็นเฉพาะโซนปาร์ตี้ของพวกเราได้นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่โครงการเขาเตรียมไว้ให้กับลูกบ้านของ Kawa Haus ที่นี่นะฮะ ผมดูแล้วฮะ ผมชอบหลาย ๆ จุดเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนอุปกรณ์ที่เขาเตรียมไว้ให้ มีตู้ที่เป็นตู้อนุบาลผัก เราสามารถเอาผักตรงนี้มามาประกอบอาหารได้นะ ขอใช้งานผ่านนิติบุคคลนะครับ แล้วก็ส่วนของตู้ที่เป็นตู้แช่ไวน์แล้วก็ตู้แช่เครื่องดื่มเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เลย ตรงว่าห้องนี้เนี่ยน่าจะต้องถูกใจหลาย ๆ คนที่เป็นสายปาร์ตี้นะครับ และนี่คือส่วนของฟิตเนสภายในโครงการ Kawa Haus นะครับ จุดเด่นของฟิตเนสที่นี่เรียกว่าเป็นฟิตเนสที่พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรียกว่ามากมายแล้วก็ครบครันเลยนะฮะ สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือฟิตเนสที่เนี่ยมันจะได้วิวค่อนข้างโค้งนะฮะเขาออกแบบให้เป็นกระจกโค้งเกือบๆรอบเลยนะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยวิวด้านหน้าคือคลองพระโขนงฮะ มันทำให้ใครที่ชอบเดินนานๆบนพื้นที่ส่วนที่เป็น cardio อย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเดิน elliptical นานๆเนี่ยก็สามารถ take view ที่เป็นวิวคลองพระโขนงด้านหน้าให้ได้นะครับ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า มีความสดชื่นฮะ มีความ relax เกิดขึ้นมากมายเลยนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรียกว่าครบครันเลย แต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือที่เนี่ยเขาเรียกว่าเขามีตัว rock climbing อย่างนี้นะฮะ พื้นที่หน้าผาจำลอง แต่ว่าถ้าเราเคยเห็นหลาย ๆ ที่ที่เราไปดูกันมานะ จะเป็นหน้าผาจำลองที่โอ้โหตั้งขึ้นไปสูงเลยทีเดียวฮะ แต่ที่นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นหน้าผาจำลองที่มีความพิเศษกว่าที่อื่น คือเขาจะเป็นลักษณะของพื้นที่ที่สามารถหมุนได้นะฮะ แล้วก็สามารถปรับได้ อันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าปีนขึ้นไป ปีนเท่าไหร่ก็ไม่ถึงยอดสักที เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะหมุนได้ตลอดเวลาเลยฮะ ก็เป็นลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจมาก และอุปกรณ์ตรงนี้ไม่ค่อยเจอที่ไหนฮะ การออกกำลังกายอย่างเงี้ยช่วยลดไขมันดีมาก เพราะว่ามันเป็น compound movement นะครับผมว่าหลาย ๆ โครงการนะ ถ้ามีพื้นที่จำกัดนะ ลองเอาเครื่องนี้ไปตั้งก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ครับและนี่คือห้อง lounge นะครับ ถ้าผมอยู่ที่นี่นะ ห้องนี้คือจะเป็นห้องที่ผมสิงสถิตอยู่นานมากที่สุดเหมือนกัน เพราะว่าห้องนี้เองโครงการเขาออกให้มาเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมานั่งพักผ่อนหรือมานั่งคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในโครงการเดียวกันก็ได้นะครับ ความพิเศษของห้องนี้คือเราสามารถมองเห็นวิวคลองพระโขนงที่อยู่ด้านหน้า เพราะเขาออกแบบพื้นที่เป็น double volume นะ ตรงนี้ได้ความโปร่งแล้วก็มีกระจกที่อยู่รอบๆเนี่ยออกแบบเป็นลักษณะของวงกลมนะฮะ เพราะฉะนั้นเห็นวิวแบบรอบทิศเลยนะฮะ ความพิเศษของห้องนี้ยังไม่จบนะฮะ ด้านหลังผมนี่คือ signature ของห้อง lounge แล้วก็โครงการ Kawa Haus นะครับ นี่คือผนังหินอ่อนลาย Water Ink นะครับ โครงการเนี่ยเขาพยายามพิถีพิถันในการเลือกหิน แล้วก็พิถีพิถันในการต่อลายจนเกิดความสวยงามแบบนี้นะฮะ นี่คือ signature ของโครงการเลย แต่ยังไม่หมดนะฮะ ในห้อง lounge ตรงนี้ยังมีความพิเศษคือโครงการเนี่ยเขาได้เตรียมอุปกรณ์เรียกว่าเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่นท็อปเลยนะจาก โอซิม นะครับ ตัวนี้มูลค่าตัวละ สองแสน บาทเลยนะ ผมรู้สึกว่าถ้าผมอยู่ที่นี่นะ เก้าอี้ตัวนี้ผมมานั่งทุกวันแน่นอนนะครับ เพราะว่าโอ้โหมันฟินมากจริงๆครับ เรียกว่าตรงนี้คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของโครงการนะฮะ นี่คือ courtyard ที่อยู่ใจกลางตัวโครงการนะครับ ที่น่าสนใจคือตรงนี้เขาออกแบบให้มีพื้นที่เรียกว่าเป็นจุดนั่งพักผ่อนนะฮะ แล้วก็พื้นที่เราสามารถออกมาออกกำลังกายอย่างสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำที่ออกแบบมาลักษณะของ free form นะฮะ เพราะฉะนั้นไอเดียของเขามันจะไม่สระว่ายน้ำแบบธรรมดาทั่วไป เพราะฉะนั้นที่นี่คือคอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ท เพราะฉะนั้นการออกแบบเนี้ยมันต้องไม่ธรรมดานะฮะ เราจะสังเกตว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมีความยาว สามสิบสอง เมตรนะ แล้วก็กว้างถึง สิบหกจุดห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีลูกเล็กๆเนี่ยเรียกว่าก็มาเล่นน้ำด้วยกันได้อย่างสนุกสนานเลย เพราะเขาออกแบบโซนต่างๆไว้เยอะมากนะครับ โซนแช่น้ำร้อน โซนแช่บ่อน้ำเย็น หรือว่าแม้แต่โซนของ kids pool เองก็มีเตรียมไว้ให้นะครับ สระว่ายน้ำตรงนี้มีความพิเศษมากมายเลยทีเดียว แต่ยังไม่หมดนะฮะ ในตัวโครงการเองเนี่ยเขายังเตรียมส่วนที่เป็นจุดนั่งเยอะมากเลยนะครับ จะมีส่วนที่เป็นทางเดินที่อยู่ริมคลองนะฮะ แล้วก็ยังมีส่วนของบาร์บีคิวเลาส์นะครับ อยู่ริมคลองด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เองถ้าคนไหนนะ ครอบครัวไหนอยากจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวเนี่ย เรียกว่าทำได้อย่างสบายๆ ภายในตัวโครงการ Kawa Haus นี่เลยครับ ครับและในวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมมาดูห้องตัวอย่างที่เป็นห้อง one bed size สี่สิบสาม ตารางเมตร ซึ่งห้องตัวอย่างห้องนี้ฮะเป็นห้อง type ที่ใหญ่ที่สุดของห้อง one bedroom เลยนะฮะความพิเศษห้องนี้เรียกว่ามีเยอะมากมายเลยนะฮะแต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเราสังเกตได้ว่าหลังจากที่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยโครงการเขาติดตั้ง digital door lock ยี่ห้อ Igloo Home มาให้นะฮะความพิเศษของ digital door lock รุ่นนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้หลากหลายระบบมากเลยนะฮะอำนวยความสะดวกมากๆนะครับเพราะว่าเขาสามารถใช้ระบบที่เป็นคีย์การ์ดก็ได้นะครับหรือว่ากดรหัสก็ได้นะแล้วถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยถ้าเกิดเราเดินเข้าห้องแค่เอามือถือแตะกับตัวประตูเนี่ยก็เปิดแล้วหรือแม้แต่เรามีญาติมามีเพื่อนมาและเราไม่อยู่ห้องเราสามารถส่ง one time password ให้เขาเพื่อเข้าสู่ตัวห้องได้อีกด้วยนะนี่คือความพิเศษของตัว Digital Door Lock รุ่นนี้นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเจอพื้นที่ที่เป็นส่วนของตัวครัวเลยนะครับเขาให้ built in แบบนี้มาให้เลยนะครับผมรู้สึกว่าเป็นชุดครัวที่ผมรู้สึกชอบมากๆเพราะว่าตัว top เนี่ยตัวเป็นหินแกรนิตสีดำนะผมรู้สึกว่าโอ้โหมันมันใช่อ่ะคนที่ทำอาหารจะรู้สึกว่าอย่างเงี้ยคือ top ในฝันเลยมันทำให้เราทำอาหารได้รู้สึกว่าไม่ต้องกังวลฮะตรงนี้ทำความสะอาดก็ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะมี backsplash ซึ่งเขาติดตั้ง backsplash เป็นกระจกนะครับ ตัวโครงการเนี่ยเขาก็ built-in มาให้แบบนี้นะแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าครบถ้วนเลยเดียวอุปกรณ์การเก็บจานเนี่ยแยกเป็นชั้นๆเป็นโซนๆได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างนะตัวอ่างล้างจานตรงนี้ค่อนข้างลึกเลยตัวนี้เป็นอ่างของ เม็กซ์ นะครับเรียกว่าลึกนะครับแต่ว่าตัวก๊อกที่เขาติดตั้งมาให้ตัวนี้สเปคเขามีแอบอัปเกรดด้วยนะใครซื้อไปล็อตแรกๆไม่รู้หรอกตัวนี้เขาอัปเกรดเพิ่มมาให้กับลูกบ้านด้วยเพราะว่าตัวนี้เขาติดตั้งก๊อกแบบสองระบบมาให้แปลว่าอะไรครับแปลว่าก๊อกตัวนี้เนี่ยเราสามารถซื้อเครื่องกรองน้ำมาติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเปิดเครื่องกรองน้ำเนี่ยก็แค่ซื้อเครื่องกรองน้ำมาต่อเข้าท่อตรงนี้ก็เปิดเป็นน้ำกรองเพื่อเอาไว้ดื่มบริโภคภายในห้องได้แล้วนะครับนี่คือความพิเศษที่โครงการเขาจัดเตรียมไว้ให้นะฮะตัวส่วนตรงชุดครัวตรงนี้เองเนี่ยก็มีพื้นที่ที่เว้นไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับแล้วก็เตาเนี่ยเขาให้เตาไฟฟ้าแบบสองหัวมาเลยนะครัวตรงนี้ยังมีความพิเศษคือเขามีประตูที่สามารถปิดกั้นไปได้ แปลว่าการทำกับข้าวเนี่ยหรือว่าทำอาหารเนี่ยมันสามารถป้องกันกลิ่นหรือควันที่เข้าไปรบกวนในส่วนของพื้นที่พักอาศัยด้านในนะครับตัวนี้เขาก็มีติดตั้งพวกฮูดดูดควันซึ่งตัวนี้ดูดออกไปด้านนอกด้วยนะผมว่าค่อนข้างโอเคเลยแต่ยังไม่หมดนะผมว่าเขาคิดคิดไว้เยอะมากนะครับ ด้านบนถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับจะมีพัดลมดูดอากาศให้อีกชุดหนึ่งพัดลมตรงนี้มันก็จะช่วยดูดทำให้พื้นที่ตรงนี้มีการไหลเวียนของอากาศทำให้รู้สึกว่าทำอาหารได้อย่างสบายใจนะไม่รู้สึกว่าโดนรบกวนเรื่องกลิ่นนะครับ หันกลับมาฝั่งนี้ฮะโครงการก็ built-in ชุดแบบนี้มาให้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้มีชั้นที่สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะมากๆนะครับผมว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ตู้ตรงนี้เองเนี่ยซึ่งโครงการเขาออกแบบมาให้เป็นตู้เก็บของชิ้นใหญ่ๆเก็บตรงนี้ได้นะครับแล้วค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะดูสิแขนผมเข้าไปแบบเกือบสุดเลยเนี่ยตู้ตรงนี้ลึกจริงๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็มีชั้นวางรองเท้าซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ย เป็นพื้นเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีพิเศษที่ custom เฉพาะแสนสิริเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นความพิเศษที่ทางโครงการเขาก็เตรียมไว้นะพื้นเป็นกระเบื้อง porcelain นะที่รู้สึกว่าเดินแล้วเนี่ยก็รู้สึกโอเคเลยแน่นๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเรามองการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำครัวนะตรงนี้ทำความสะอาดง่ายมากนะครับถ้าคุณทำน้ำหกนะหรือว่าทำครัวแล้วเครื่องปรุงหกน้ำมันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยเช็ดถูทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ที่พื้นที่ที่โครงการเขาเว้นไว้ให้เนี่ยสำหรับตั้งตัวตู้เย็นแบบนี้นะผมว่ามันใหญ่มากๆนะ ด้านบนนะบางคนบอกเฮ้ยตู้เก็บของมันหยิบไม่ถึงหรือเปล่าแต่จริงๆตรงนี้คือตู้ไฟ ที่เป็นตู้ไฟระบบแต่โครงการเขาซ่อนมาให้อย่างดีนะฮะทำให้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เอื้อมไปตรงนู้นมากเท่าไหร่นะครับ ถัดเข้ามาในส่วนของพื้นที่ใช้งานในตัวห้องกันบ้างนะฮะตรงนี้เองเนี่ยเข้ามาส่วนในพื้นที่ที่ตรงนี้โครงการเขาจัดให้เราเห็นว่าเป็น dining area นะฮะสามารถวางโต๊ะทานข้าวแบบนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาก็วางโต๊ะเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้มาให้นะเข้ามาในส่วนของพื้นที่ที่เป็น living area เนี่ยจะเห็นได้ว่า ตรงพื้นเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนตแล้วตรงนี้เป็นพื้นลามิเนตหนาแปดมิลนะครับแล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฝ้าในโซนนี้เขาสูงที่ประมาณสัก สองจุดเจ็ด เมตรเนี่ยโครงการเนี่ยเขาติดตั้งตัวระบบ Google Assistant มาให้เกือบทุกๆห้องเลยฮะซึ่ง Google Assistant ของเขาเนี่ยสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยก็ได้นะอันนี้เรียกว่ารองรับระบบสมาร์ทโฟนแบบเต็มรูปแบบเพราะว่า Google Assistant ของเขาเนี่ยเขาทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Somfy ครับตัวแอปพลิเคชัน Somfy เนี่ยเขาควบคุมตัวตัว ไอ อาร์ Remote อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถสั่งให้เปิดปิดทีวีได้หรือว่าสั่งเปิดปิดแอร์แบบนี้ก็ได้นะฮะตัวไอ้ Smart Remote แบบนี้ควบคุมได้หลายๆอย่างอุปกรณ์ที่ต้องใช้ตัวอินฟราเรดนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำได้คือเปิดปิดไฟเพราะฉะนั้นสังเกตว่าไฟสวิตช์ไฟในห้องนี้เขาให้เป็นแบบ Touch Panel ตัวปลั๊กไฟตัวสวิตช์ไฟเนี่ยเขารองรับการต่อเชื่อมระบบ Wi-Fi ที่อยู่ภายในตัวห้องนะครับระยะการนั่งดูทีวีนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้เองเนี่ยสามารถวางทีวีจอใหญ่สักประมาณหกสิบนิ้วยังได้สบายๆเลยนะเพราะว่าถ้าผมลองนั่งพิงแบบนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างด้านหน้าผมแล้วก็ระยะการดูทีวีเนี่ยค่อนข้างไกลเลยนะฮะโครงการเขาวางโซฟานะแบบประมาณสักสามที่นั่งมาให้นะครับและอีกหนึ่งความพิเศษของแบรนด์ HAUS นะครับ ในทุกๆห้องของแบรนด์ HAUS เนี่ยเขาจะมี signature ของเขาคืออันนี้คือ HAUS Signature The Frame ครับคือตรงนี้จะเป็นผนังที่เป็นกระจกนะครับถ้าสังเกตได้ว่าผนังกระจกตรงนี้เขาจะมีเฟรมที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมอยู่ซึ่งไอเดียของเขาคือเราสามารถเปิดตัวเฟรมอลูมิเนียมที่เป็นกระจกตรงนี้ออกไปได้ เก้าสิบ องศาเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าเราสามารถเปิดความโล่งออกไปมาทำให้ห้องนี้รู้สึกว่ามี ระเบียงเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับผมนะแต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดคือมันช่วยในเรื่องของระบบ Airflow ที่อยู่ภายในห้อง นี่คือ signature ของโครงการที่อยู่ในแบรนด์ HAUS ทุกๆตัวเลยครับ มาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะฮะ ห้องนอนในห้องนอน one bed เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีห้องที่เป็น walk-in closet แบบนี้มาให้ด้วยนะฮะ ผมว่าหลายๆคนชอบนะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยหลายๆคนที่ชอบการแต่งตัวนะครับ ห้องนี้เองเป็นห้องแต่งตัวในฝันของใครหลายๆคนเลยนะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาก็บิวตัวที่เป็นกระจกสไลด์แบบนี้มาให้นะครับ ทางแสนสิริเนี่ยเขาบิวตัวตู้เสื้อผ้าแบบนี้มาให้เลยนะฮะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเรียกว่าบานใหญ่แบบเต็มบานเลยนะ บิวความสูงเกือบๆเต็มเลย เพราะฉะนั้นช่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรียกว่าครบมาครบเลย แล้วก็ติดตั้งไฟ แอล อี ดี แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกหาชุดอะไรแต่งตัวเนี่ยเรียกว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะ ฝั่งนี้เองเนี่ยเขาก็ออกแบบเป็นตู้แบบบานเปลือยแบบนี้มาให้นะ อันนี้ก็ได้ความสูงกับเต็มๆเหมือนกันนะครับ ด้านบนเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ บิวแบบเต็มๆนะ แล้วก็ยังเปิดไฟ แอล อี ดี แบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ก็บิวมาให้สองฝั่งเลยไฟ แอล อี ดี นั้นตรงนี้เองเนี่ยเรียกว่าอำนวยความสะดวกแล้วช่องอุปกรณ์เก็บ accessory ต่างๆเนี่ยเขาให้นะ ไอ้นี่ที่เก็บเครื่องประดับแบบนี้เนี่ยก็ให้แบบเรียบร้อยเลยนะครับ เชื่อมต่อจากส่วนที่เป็น walk-in closet ตรงนี้นะครับ เข้ามาดูนะฮะ อันนี้คือห้องน้ำที่อยู่ในห้อง one bed อันนี้ห้อง one bed ไซส์ สี่สิบสาม ตารางเมตรนะ นี่คือ one bed ไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับ สังเกตได้ว่าความพิเศษของห้องน้ำที่อยู่ในนี้คือเขามีอ่างอาบน้ำแบบนี้มาให้เลยนะฮะ ตัวพื้นแล้วก็ผนังของส่วนของห้องน้ำเนี่ยใช้เป็น porcelain ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เรียกว่าการทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อลงเชื้อราอะไรเลยนะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะในห้องน้ำนี่ก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่คือ signature อีกหนึ่งอย่างของโครงการ Kawa Haus ครับ นี่คืออ่างล้างหน้าของ COTTO นะ ซึ่งทางแสนสิริเนี่ยเขาสั่ง custom พิเศษ เฉพาะโครงการ Kawa Haus นี่เลยนะครับ ด้วยสีเองก็พิเศษนะ แล้วก็รูปทรงเนี่ยก็เป็นรูปทรงกลม ไม่ค่อยเหมือนใครฮะ อันนี้เรียกว่าเท่จริงๆ แล้วสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ตรงกระจกเงาที่เขาติดตั้งมาให้เนี่ย เป็นกระจกเงาที่ค่อนข้างบานใหญ่เลยทีเดียวนะ นี่ครับ สังเกตว่าเห็นอะไรป่ะ นี่โครงการเขาติดเซ็นเซอร์แบบนี้มาให้นะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันคือเข้าสู่ยุค touchless society แล้วใช่ไหม เราไม่ต้องมานั่งเปิดปิดไฟอะไรให้มันยุ่งยากฮะ นี่เขามีเซ็นเซอร์แบบนี้มาให้ เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ เพราะบางครั้งเนี่ยมือเราเปียกหรือเปื้อนใช่ป่ะ ก็ไม่อยากไปแตะพวกสวิตช์ไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เซ็นเซอร์แบบนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ผมว่าพวกตู้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีช่องเก็บของชิ้นเล็กๆ พวกขวดแชมพู ขวดล้างมืออะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้บนนี้ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องที่เป็นห้อง shower นะครับ ตัวอ่างอาบน้ำเองเนี่ยเขาก็มีส่วนที่เป็น shower นะ แต่ถ้าเกิดใครชอบยืนอาบแบบปกติเนี่ย ก็เป็นโซนโซนนี้เลย เขามีการแยกโซนการใช้งาน มีการยกธรณีขึ้นมาเพื่อกั้นการใช้งานส่วนเปียก แล้วก็ส่วนแห้งที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ ตัว slope เลนการยืนเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าพื้นมัน slope ลงไปนั้น เรื่องของน้ำที่มันจะท่วมขังผมว่าเกิดขึ้นได้ค่อนข้างน้อยฮะ แล้วก็ ตัว shower box แบบนี้นะฮะฉากกั้นอาบน้ำเนี่ยโครงการเขาติดตั้งเป็นกระจก temper มาให้เลยนะ เพราะตรงนี้มั่นใจได้เลยว่ามันทนทานแน่นอนฮะไม่เป็นอันตรายนะฮะแล้วก็ตัว hand shower ก็เป็นแบบนี้นะครับ มี rain shower ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะส่วนของพัดลมดูดอากาศก็มีให้นะคะแล้วก็ส่วนสุขภัณฑ์นะครับสุขภัณฑ์เนี่ยเขาให้สุขภัณฑ์ washlet มาให้เลยนะ มาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะครับ ห้องนอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็ออกแบบมาให้สำหรับวางเตียงแบบ ห้า ฟุต หรือว่า หก ฟุตก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเพราะว่าผมว่ามันมีพื้นที่นะ อย่างดูตรงนี้ถ้าเราวางเตียง ห้า ฟุตเนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่ข้างเตียงเหลือ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากวาง หก ฟุตเนี่ยก็ขยับพื้นที่ออกไปหน่อยนะ ก็ยังมีพื้นที่หัวเตียงสำหรับวางโต๊ะข้างเตียงไว้ชาร์จโทรศัพท์ตอนคืนได้เลยนะครับ แต่ว่าปลายเตียงนิดนึงฮะผมว่าพื้นที่มันค่อนข้างไม่ได้เดินไม่ได้แคบนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบแต่ว่า ถ้าเราจะติดตั้งตัวเคาน์เตอร์วางทีวีเนี่ยอันนี้จะไม่เหมาะไม่เหมาะนะแต่ว่าถ้าเกิดจะวางทีวีแบบ built-in ติดผนังไปเลยทำได้นะฮะเพราะเขาเตรียมพวกปลั๊กอะไรต่างๆพวกสัญญาณไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับความพิเศษของห้องนี้ฮะตัวด้านนอกในห้องนอนเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็นพื้นที่ระเบียง นะครับเราสามารถเปิดการใช้งานตัวม่านตรงนี้ออกไปนะโครงการเขาไม่ได้ให้ม่านนะแต่ว่าเขา drop พวกรางฝ้าอะไรพวกนี้ให้สำหรับติดผ้าม่านไว้ให้ด้วยนะของจริงนะที่เขาส่งมอบแล้วก็ห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาแถมแอร์ให้นะครับนั้นไม่ต้องติดตั้งแอร์เพิ่มนี่ข้อดีเลยนะครับมาดูส่วนของระเบียงนะฮะระเบียงเนี่ยมันสามารถเปิดกระจกแบบนี้ออกไปนะซึ่งกระจกที่เขาให้มาเนี่ยเป็นประตูกระจกสไลด์แบบสามตอนนะฮะมันทำให้พื้นที่เนี่ยมันเปิดได้โล่งเลยนั้นถ้าเกิดเราจะอยากออกไปใช้ระเบียงนะทำได้สบายๆเลยนะฮะตรงนี้สังเกตว่าระเบียงนะครับ เขาเป็นระเบียงโค้ง นี่เพื่อมันรับกับตัว facade ที่อยู่ด้านนอกที่เป็นเราเห็นไหมตอนช่วงแรกที่เราบอก facade มันเป็นเหมือนลายตัวกระบอกไม้ไผ่นะปล้องไม้ไผ่นั้นตรงนี้เองเนี่ยระเบียงมันก็เป็นระเบียงโค้งที่มันรับเข้ากันนะครับ สังเกตว่าระเบียงตรงนี้เองเนี่ยผมรู้สึกออกมายืนแล้วเอ้ยทำไมมันโล่งอ่ะเพราะว่าเขาเก็บ condensing unit นี่ไว้ด้านบนแล้วก็มี grille ปิดอะไรให้เรียบร้อยเลยแน่นอนฮะมันทำให้การใช้งานออกมายืนชมวิวแบบนี้ ก็ทำได้จริงนะฮะเราออกมาจากส่วนระเบียงที่อยู่ตรงห้องนอนใช่ไหมครับแต่ว่าระเบียงตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถเดินผ่านเข้าประตูห้องจากระเบียงได้จากทางนี้ครับ แบบนี้เลยนะฮะนี่คือความพิเศษที่ทาง Kawa Haus เขาเตรียมไว้ให้นะฮะเพราะที่นี่คือคอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ทที่ติดคลองพระโขนงมีความน่าอยู่อาศัยมากที่สุดของแสนสิริอีกหนึ่งโครงการครับ ครบถ้วนกันไปแล้วนะฮะสำหรับโครงการ Kawa Haus นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ผมเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าที่นี่น่าอยู่มากๆเลยนะครับด้วยตัวโครงการเนี่ยออกแบบมาสไตล์คอนโดรีสอร์ทนะฮะที่มีสระว่ายน้ำแบบ free form ขนาดยาวและก็ใหญ่แบบนี้นะฮะเรียกว่าหาได้ไม่ง่ายในถนนสุขุมวิทแบบนี้นะฮะโครงการเนี่ยแม้จะเข้ามาในซอย อ่อนนุชสักเล็กน้อยฮะแต่ว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์ของโครงการ ที เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งในเนี้ยเป็นอาณาจักรใหญ่ของทางแสนสิริมีหลาย ๆ อย่างในนี้เยอะมากไม่ว่าจะโรงเรียนนานาชาติอย่างบางกอกเพรพหรือว่าแม้แต่ ที เจ็ดสิบเจ็ด Hub นะฮะผมรู้สึกว่าตรงนี้เองเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว การเดินทางเนี่ยใครขับรถนะเรียกว่าสะดวกเลย ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมากๆนะฮะส่วนคนที่ไม่ได้มีรถขับประจำเนี่ยก็สามารถนั่งรถ shuttle service เนี่ยออกไปที่รถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุชได้ง่ายๆ โครงการเขามี service ให้ฟรีและออกทุกครึ่งชั่วโมงด้วย หรือเราสามารถเรียก service อย่างตัวรถเช่านะฮะ Smart Move เนี่ยมาใช้ถึงโครงการเลยก็ยังได้ เรียกว่า อำนวยความสะดวกให้กับผู้อยู่อาศัยเรียกว่ามากมายเลยทีเดียวนะฮะตัวโครงการนะตอนนี้ราคาเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับแต่สำหรับใครที่ยังอยากเป็นเจ้าของอยู่ ตอนนี้โครงการยังมีห้องที่เหลือขายยูนิตพิเศษที่เหลืออยู่นะครับลองแวะเข้ามาดูแล้วก็โปรโมชั่นของทางแสนสิริเองตอนนี้มีโปรโมชั่นที่เรียกว่าอยู่แล้วก็ฟรี ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนจะอยู่เองเรียกว่าดีนะฮะหรือว่าใครจะลงทุนปล่อยเช่า ก็เรียกว่ารับค่าเช่าเต็มๆไป ยี่สิบสี่ เดือนเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ยังมีส่วนของเรื่องของโอนฟรี ฟรีค่าโอน ค่าใช้จ่ายวันโอน ฟรีค่าส่วนกลางอีก ผมว่าที่นี่พลาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นโครงการ Kawa Haus ผมให้ must have ครับ